สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายผู้ติดตาม ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยฮอดเวลาแล้วพี่น้อง ดาวจนสตาร์ออกอากาศแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งดาวจนสตาร์ลาวประตูชัย ผ่านเด้อมื้อเช้านี่ ดาวจนสตาร์ก็ได้รูดลาวประตูชัย บ่แม่นได้หกพุ้นบ่พี่น้อง เกินห้าไปเด้อพี่น้องเด้อ ของลาวประตูชัยเต็มๆ เลยพี่น้อง เขาคักๆ เลย เป็นประวัติศาสตร์ เป็นประวัติการรูด รูดได้เกินพี่น้อง ได้เกินลาว ลาวประตูชัยมีสี่ได้หก ว่ามันได้หกก็ได้ห้านี่ล่ะพี่น้อง บ่ทันได้เบิ่งคัก ดาวจนสตาร์ก็ได้รูดคือกัน เอาเป็นเอามื้อเช้านี่เนาะ ผู้ติดตาม ลาวสามัคคีก็ผ่านไปแล้วสามรูดอยู่พี่น้อง ก็ถือว่าเข้าดีเดินดีแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เริ่มไปในทางที่ดีแล้วล่ะ สิได้ออกป้ายแดงกันแล้วล่ะพี่น้อง ผู้ติดตาม จะเฝ้าไปไสเด้อ ยังว่าปู่ว่าให้อยู่นำกันไปโดนๆ มันๆ อย่าถอดใจ อย่าหนีจากกันไป ยามมันบ่เข้าก็มีอยู่ หางบ่โดนดอก บ่เข้าก็มื้อเดียวเท่านั้นละ มื้อสองมื้อมื้อนี้ก็เข้ายาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดินยาวๆ เดินเต็มๆ เลยก็ดีใจนำพี่น้องเด้อ ผู้เขาติดตาม เซียนรูดเซียนแล่นทั้งหลาย เซียนเจาะ บ่ทันเจาะนั่นอาจสิมี มือเจาะมือรูดอยงซั่นล่ะพี่น้อง สับกันไปเนาะ แต่ว่าแล่น วิ่งกับแล่นนี่ตลอดแล้วพี่น้อง ยืนได้ สายวิ่งสายแล่นนะพี่น้องเนาะ ยืนหยัดได้ ไปนำสายวิ่งสายแล่นไป สายรูดสายหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ มักถนัดทางใดก็เอาทางตามที่พี่น้องถนัดนั่นละ เอาไปจัดกัน เบิ่งกัน พิจารณากันดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้ไปเบิ่งลาวประตูชัยดาวจนสตาร์กันต่อพี่น้อง พี่น้องมาตามต่อ ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัย ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เก่งมื้อเช้านี่เก่งพี่น้อง ลาวประตูชัย เข้าห้ารูดเลยพี่น้อง สี่ลาว ดาวจนสตาร์ก็ได้รูดคือกัน เขาเต็มเต็มล้นพี่น้อง ล้น ล้น ลาวประตูชัยล้นไป ดาวจนสตาร์บ่ล้นอยู่เสมอ ได้รูดหนึ่งพี่น้อง เก่ง บัดนี้เริ่มเก่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มไปในทางที่ดีแล้ว สิได้ป้ายแดงอยู่ดอกตี้พี่น้องเนาะ เดินดีๆ จังสิ เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 25 กะเบิ่งมื้อเช้านี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ 24 มีนาคม 2568 เลขคู่วิ่งเด่น2ร่อง7เข่า7พี่น้อง ได้73รูด ลาวประตูชัย เด่น6ร่อง5เข่า5พี่น้องเข่าตัวร่อง ได้15ลาวสันติภาพ เด่น0ร่อง3เข่าทั้ง0ทั้ง3พี่น้อง ได้07รูด38รูด ประชาชนลาว เด่น6ร่อง5เข่า6ตัวจอตัวเด่นพี่น้อง ได้63ลาวเอกตาเด่น1ร่อง0เข่า0ตัวเด่นตัวจอพี่น้อง ได้19เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็มาเบิ่งต่อเลยพี่น้องเนาะวันที่25พี่น้องบัดต่อกัน อย่าลืมส่วนกันมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจปู่หลายๆ ปู่ทำให้เบิ่ง พี่น้องได้รุ่นโชครุ่นไส้รุ่น <coughs> เสี่ยงดวงกันเนาะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทางพี่น้อง เสี่ยงดวง ดาวจรสตาร์วันที่25มีนา2568พี่น้องจับคู่65 68 69วิ่ง6 9วิ่ง6 9กลม6 9ร่อง68ร่อง65คู่วิ่งเด่น6ร่อง9ลาวประตูชัย ประตูชัย จับคู่ 61 67 01 วิ่ง 6 7 6 7 วิ่ง กลม 6 7 เด่น 61 เด่น 01 คู่วิ่ง เด่น 7 รอง 6 ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 6 7 6 7 5 6 8 0 วิ่ง 56 วิ่ง 56 กลม 56 รอง 67 รอง 80 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 5 ประชาชนลาว จับคู่ 67 96 56 วิ่ง 96 96 วิ่ง กลม 96 รอง 67 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็กต้า จับคู่ 90 89 89 05 วิ่ง 89 วิ่ง 89 วิ่ง กลม 89 ร่อง 90 ร่อง 05 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 8 กลุ่ม โอ้ย ยังไปเอาสีละม้วนเขียนได้ดอกเว้ย กลุ่ม 66 09 3 4 9 8 4 9 8 2 2 3 8 ลาย แคปหน้าจอพี่น้อง ไผเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกัน มื้ออื่นเช้าพี่น้อง 6 ทุ่มครึ่งเริ่ม ตี 5 ครึ่งเริ่ม ดาวโจรสตาร์วันที่ 25 มีนา 2568 จับคู่ 65 68 69 วิ่ง 69 กลม 69 รอง 65 รอง 68 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวประตูชัย 61 67 01 วิ่ง 67 กลม 67 รอง 61 รอง 01 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 6 ลาวสันติภาพ 67 56 80 วิ่ง 56 กลม 56 รอง 67 รอง 80 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 5 ประชาชนลาว 67 96 56 วิ่ง 96 กลม 96 รอง 67 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 ลาวเอ็กต้า 90 89 05 วิ่ง 89 กลม 89 รอง 90 รอง 05 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 8 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำเด้อพี่น้องเด้อ ให้เป็นกำลังใจปู่ให้โชคๆ ร่ำๆ รวยๆ กันสุผู้สุคนพี่น้อง เงินให้นองทองให้ไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง พ้อกันอีกวันที่ 26 พุ้นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี